พี่น้องกล้าเด้อ นี่ครับ กล้าอยู่นี่ 10 มัด 100 พะนะ อธิบายฟังนี่คือกล้าเด้อครับ นี่คือกล้า บ่แม่นแนวอื่น บ่แม่นบักถั่ว บ่แม่นบักพร้าว บ่แม่นบักแตงครับ บ่ให้ฟังซื่อๆ บ่ให้ฟังซื่อๆ อันนี้กล้าครับ บ่ได้ขาย อย่าพากันมาเอา นี่ครับ บ่ได้ขาย บ่ได้ขาย อย่ามาปฏิวัติกล้าอยู่ไส นะครับ อันนี้ครับคือกล้านี่ นี่ครับ บ่ได้ขายเด้อ ไว้ฟังซื่อๆ กล้า 10 มัดนี่ละ 100 พี่น้อง ถึงหน้าไฮ่หน้านามาแล้วครับ ครับ นี่นะครับเด้อ กรุณากดไลค์กดแชร์เท่านั้นนะครับ
กล้วยมาจากสวนนี่
เอาครับ อันนี้กล้วยมาจากสวนครับ กล้วยมาจากสวน พี่น้อง บัดนี้ อันนี้กล้วยครับ อันนี้กล้วยขายครับ บัดนี้ขาย
ขาย
อันกล้านั่นบ่ได้ขายครับ ให้มึงซื่อๆ อันนี้กล้วยนี่ขายครับ อู้
กล้วยสวนนี่
จะเรียกหวีเนี่ย หวีซ้ำใบตาล ปาด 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 มึงได้ครับ ขนาดหน้ากล้องก็ยังบ่เหมือนกับพี่น้อง หน้ากล้วยครับ โอ้ย มันก็
กล้วยแท้นี่
ตัวกล้วยจังได๋จังคักจังได๋ เมื่อวานหน่อไม้ใหญ่ครับ เมื่อวานหน่อไม้ใหญ่ หน่อท่อเสาหน้าแปดนี่พะนะ โอ้ย แฮงขยาย แฮงหน่อใหญ่แฮงพะนะ เอาครับ อันนี้ครับ กล้วย กล้วยครับ นี่ร้านเจ๊ทำโภชนาครับ บ้านกะยอมนะพี่น้องเด้อ มาอุดหนุนเพิ่น เพิ่นร่ำเพิ่นรวยนะครับ เพิ่นว่าหันรวย เพิ่นสิจ้างหมอลำมาฟัง บัดหันรวยนะครับเด้อ ครับ มื้อนี้อรสาอยู่บ้านพุนดวนพี่น้องเอ้ย ไปเมืองเด้อครับเด้อ มื้อนี้อรสาอยู่บ้านพุนดวน คุณแม่อรสาแสงเพชรนะครับ ผม
อันนี้เพิ่นให้บักแตงน้ำท่วมมี
ครับ ครับ บักแตงน้ำท่วมครับ เอา บักแตงน้ำท่วม เอาครับ นี่ครับ บักแตงน้ำท่วมครับ โอ้โห ไหนบ้างครับ ขอบคุณพรีเซนเตอร์ป๋าเทพเนาะครับ นะครับ กล้วยนะ อันนี้ของขายนะครับ ขาย ขายครับ ขาย บ่เป็นแจกฟรี
มา
นะครับ อันนี้ขายครับ ขาย เจ๊ทำโภชนา มันก็ย่อมพี่น้องขายดีนะครับ ขายของดี ขายของสด บ่เอากำไรหลายครับ เอากำไรน้อยๆ นะครับ อาศัยว่าขายได้หลายครับ บ่ตามซื้อพี่น้อง บ่เอากำไรหลายพี่น้อง ส่วนมากเพิ่นนี่โทรมาจองครับ อันนี้ครับ
กดถืกใจซับสไครบ์นะแม่
ครับ กรุณากดซับสไครบ์ด้วยนะครับ กดตั้งทองยูทูบผมนำแน่นะครับพี่น้อง ครับ พิมพ์เข้าไปครับ พิมพ์เข้าไปนะครับ พิมพ์เข้าไปค้นหานะครับ นี่เห็นไหมครับ อะไรบ่ครับ เสี่ยวินก็มาแล้วครับ นี่ครับ พี่น้องบ้านผือนี่ ว่าตามซื้อครับ มาอุดหนุนไอ้ร้านเจ๊ทำนี่ 70 เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบ้านใหญ่กว่า แล้วก็ย่อม 30 เปอร์เซ็นต์ เป็น 100 พอดีนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง เอา ผมไปธุระก่อน ครับ อย่าลืมนะครับเด้อ มื้อนี้อรสาแสงเพชรอยู่บ้านพุนดวน พี่น้อง กินของง่ายแล้วไปเมืองนะครับ นะครับ
ทำบุญ 100 วัน
ทำบุญ 100 วันครับ เพราะว่าผม
อรสาแสงเพชร
เพิ่นโทรมามื้อก่อน โอ้ มื้อก่อนนี่ครับ ว่าไอ้สมชายไปมึงไปรับพ่อกันที่แบบปาพุดลเด้อไปนะครับ ครับ สิไปอยู่ เพิ่นโทรมาไปพ้อกันอยู่พุ่นเด้อ พะนะ งานหยังล่ะพะนะ งานนั่นบุญ 100 วัน เอาครับ อันนี้เรื่องจริงครับ ไปในโม้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามหน่อยนะครับผม กล้านะครับ กล้าเด้อ กล้าเด้อ โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ